Facebook อะฮะก็จะเป็นชุมชนเหมือนกันใช่ไหมเคยกดไหมฮะไอ้คนอะไรเป็นแฟนหมา มีฮะได้เห็นไหมแสดงว่าจดแสดงว่าไปกดจริงไงนะครับนั่นแหละนะครับประมาณนั้น โอเคนะครับไลฟ์สไตล์คุณต้องรู้นะครับเขาเรียกไลฟ์สไตล์แหละนะครับไลฟ์สไตล์ทุกคนครับแล้วมีกี่ขนาดครับ เป็นตัวเลขได้ครับมันต้องคุ้มค่าพอที่จะทำธุรกิจ นะครับคุ้มค่าพอที่ทำธุรกิจฮะ
ตามหาคนกินเจ ครบ 10 วัน กินที่ไหนครับ หายาก ปีที่แล้วกินได้ 2 วันครับผม ปีนู้นกินได้ 3 วัน ทำได้ครับ เจ 10 วันคุณทำได้ไวตามิลเป็นกำลังใจให้
10 วันคุ้มไหม คุ้มไหมคุ้มไม่คุ้มไม่ทำครับบอกเลยของเราคุ้มหรือเปล่าครับจำนวนลูกค้ามีเท่าไหร่ครับระยะเวลาเท่าไหร่ทำแล้วคุ้มหรือเปล่าต้องรู้นะครับ และที่สำคัญไม่คลุมเครือครับคุณขายอะไรคุณต้องบอกครับสินค้าบอกสินค้าคุณขายอะไรบ้าง ขนมเปี๊ยะสมมาตรไส้เยอะอร่อยด้วยแค่นี้จบ ไม่ต้องสวยงามไม่ต้องอะไรวุ่นวาย พอยต์เดียวที่คุณต้องตอบได้คุณต้องตอบได้ว่าสินค้าคุณขายอะไรคุณทันทีคือใคร พวกเรามีหรือเปล่า ผลิตออกมาปุ๊บซื้อแน่นอนกลุ่มเนี้ยชัวร์เลยนั่นนะหาให้เจอนะครับนี่สำคัญมาก หาให้เจอครับเรียก early adopter ครับ iPhone 7 เปิดแล้วครับณวันที่เปิดไปเข้าแถวรอเลยครับกลุ่มนี้เลยครับเขาเรียก early adopter สมัยนี้นะครับบอกเลยครับเขาเรียก inward marketing หมายความว่าไม่จำเป็นต้องผลิตของแล้วออกไปบอกคนให้เยอะแล้วครับ จำไว้นะครับ SME ครับไม่จำเป็นต้องผลิตของแล้วออกไปบอกคนให้เยอะทำยังไงคนเยอะจะรู้ไม่ต้อง ออกไปบอกคนที่เขาจะบอกต่อให้เราให้ได้ก็พอ ออกไปบอกคนที่เขาอยากจะซื้อของของเราเป็นคนแรกก็พอ และเขาจะขยายต่อให้เองโดยใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาเรียก inward marketing ครับหมดสมัยแล้วครับ โอเคนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วครับ และแน่นอนนะครับวิธีการตลาดเดียวเข้าถึงทั้งกลุ่มคุณสื่อสารครั้งเดียว
I'm gonna walk
ให้คนเข้าใจว่าคุณขายของอะไร
up. Then I stop there.
การทดลองนี้
Then I drive it.
ให้เด็กคนนี้อายุประมาณ7 ขวบนะครับ
Left and right,
ลองขับรถบรรทุก
back and forward.
ขับรถบรรทุกนะครับโดยใช้ วิทยุบังคับครับแต่รถบรรทุกนั้นเป็นรถบรรทุกจริงนะครับ ดูซิว่าขายอะไร
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat on Facebook. Like how me have 22 in a me son. Me not feel sound fi get the dance done. Fool. That come face. Me not feel sound fi get the dance done.
Anytime you run the corner, we see start war. See you love is when you jump in on the side. Bong diggy bong di dang di dang diggy diggy. Diggy bong di dang di dang diggy diggy.
ขายอะไรครับ ขายยาง <laughs> ขอบคุณสำหรับคำตอบ เอาสมมติว่าขายยาง <laughs> ขายอะไรครับ ขายรถบรรทุก แต่รถบรรทุกคันนี้จุดขายคืออะไรครับ แข็งแรงครับ ยางของพี่แข็งแรงมากครับ ถูกต้อง พอใจยังครับผม ผมให้คำตอบกับทุกคนพอใจนะครับ ผมตั้งใจมาให้ความสุขกับทุกคน เราจะทำตามสัญญาครับผม <laughs> เอาโอเค ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตาม แต่พวกเราต้องเข้าใจว่ากลุ่มดังกล่าวมีอนาคตนะครับ อย่าลืมนะครับ มีอนาคต อย่างเช่นกลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ย เรารู้ใช่ไหม จะเข้าสู่ยุคสูงอายุแล้วนะครับ หลายๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เริ่มเข้าไปพอสมควรแล้วนะครับ กลุ่มสังคมผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ สังคมผู้สูงอายุหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้ามีคน100คนผู้สูงอายุจะมีอยู่ 20 คน 1 ต่อ 5 1 ต่อ 5 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรครับกับประเทศไทยบ้าง ผมบอกเลยมหาศาลมากครับ จะเกิดแรงงานประเภทใหม่ๆ จะเกิดสินค้าประเภทใหม่ออกมาเต็มไปหมด พวกเราผลิตสินค้าเพื่อรองรับอีก 5 ปีแล้วหรือยังนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับอีก 5 ปีแล้วหรือยังครับ เพราะว่าเด็กจะเกิดช้าลง คนจะแก่มากขึ้นนะครับ คนจะตายครับ ผู้หญิงผู้ชายนี่ใครแก่ง่ายกันครับ ผู้หญิงผู้ชายแก่ง่ายกันครับ ผู้หญิงเลยครับ อ๋อ แล้วตายแล้วครับผม
ผู้ชาย
<laughs> ผู้หญิงก็ตายยากเนาะใช่ไหม เป็นผลดีใช่ไหม สังคมผู้สูงอายุเนี่ยผู้หญิงจะมีมากกว่านะครับ ชัดเจน โอเค สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับ นี่คือวิธีคิดนะครับพวกเรา SME เราผลิตสินค้าที่เขาต้องซื้อ เขาจำเป็นต้องซื้อ หรือซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ เรากำลังผลิตสินค้าที่เขาจำเป็นต้องซื้อ หรือเขาซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ครับ อันนี้ให้ชัวร์นะครับ สินค้าที่เรามีอยู่เขาจำเป็นต้องซื้อหรือซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ ยังมีเวลาคิดที่เขาเรียกว่าความจำเป็นกับความต้องการ ความจำเป็นกับความต้องการนะผู้สูงอายุเขามีความต้องการอะไรครับที่เป็นความจำเป็น มีความต้องการอะไรครับที่เป็นความต้องการที่เขาไม่ได้ถูกตอบสนองตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เรามีของที่ผลิตตรงนั้นไหม ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆเขาผลิต ตอบรับพวกนี้กันหมดแล้วครับ เยอะแยะหมดนะครับประเทศญี่ปุ่นก็ผลิต สินค้ามากระทั่งทำธุรกิจบันเทิงแล้วด้วยซ้ำนะครับ รู้จักมนุษย์ป้าใช่ปะ เขาทำ แผนออกมาเพื่อตอบ ธุรกิจบันเทิงมาเพื่อตอบมนุษย์ป้าด้วยซ้ำครับ มนุษย์ป้าที่ชอบซื้อของถูกๆอะครับ อันนี้เป็นธุรกิจบันเทิงครับ
決して譲れへん値引きのメッカ。ぐるっと巻くねん。サンマはこだわり。金には弱いねん。クーポンおかわり。毎日をエンジョイ。上がるからもっと。周りはエンジョイ。今度こそゲット。大阪の
รู้สึกเหมือนอยู่ที่บุ่งไหมอะบุ่งตะลัวไหมคล้ายๆกันไหมฮะ <laughs> คล้ายๆกันแหละครับ ความต้องการหรือความจำเป็น เมื่อกี้เป็นความต้องการหรือความจำเป็นครับ เอาให้ชัวร์ เป็นความต้องการครับ ถูกแล้ว ความจำเป็นมีแล้วครับ เยอะแยะ บริษัทใหญ่ๆเขาทำไปตั้งนานแล้วครับ
สามารถไปไหนมาไหนได้เอง ได้ทำในสิ่งที่แม่ชอบเหมือนทุกๆวัน
เอาเป็นว่าผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วกัน นะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ผลิตสบู่ใช่ไหม สำหรับคนสูงอายุมีไหมครับ ยังไม่มีเลยนะ นักศึกษาทั่วไปนักศึกษากำลังจะหมดโลกแล้วครับ เด็กโรงเรียนอนุบาลจะไม่มีนะฮะในอนาคต นี่ไล่ปิดกันเยอะแล้วนะฮะอเมริกาเนี่ยครับธุรกิจค้าปลีกไล่ปิดหมดแล้วนะฮะมันขายตรงกันหมดแล้ว ระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัตินะครับมีทางเดินกันกระแทก ทั้งนั้นแหละครับผลิตออกมาหมดแล้วสำหรับคนพวกนี้ พวกเราต้องรู้นะครับสำหรับกุญแจดอกต่อไป เราถึงชุมชนแล้วสุดท้ายนะครับ ฝากข้อนี้ไว้สำหรับ SME นะครับมันอาจจะเป็นข้อสุดท้ายที่พวกเราคิด แต่ผมขอฝากว่าคุณต้องเป็นคนดี ของสมัยนี้คนสมัยนี้เขาไม่ได้ซื้อของ ว่าของชิ้นนี้ดีอย่างเดียวเขาจะดูไปถึงว่า ใครเป็นเจ้าของครับ ของชิ้นเนี้ยใครเป็นเจ้าของอะแล้วเจ้าของเป็นคนยังไงบ้าง เจ้าของเนี่ยเป็นคนยังไงบ้างอะ เพราะฉะนั้นเราเป็น SME ค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุดในการทำการตลาดก็คือทำการตลาดกับตัวเองนะ เอาตัวเองออกไปสื่อสารข้างนอกซะถ้าคุณเป็นคนดีอย่างน้อยถ้าของคุณมันไม่ได้แพงจนเกินไปคนยินดีจะซื้อนะครับสมัยนี้เรื่องเล็กมาก ผมเคยทำโครงการที่เมืองนี้นะครับมีผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ย รู้ไหมครับเมืองอะไรครับ เมืองอะไรรู้ไหมครับใครตอบได้เรายังมีบัตรว่ายน้ำกับตั๋วเครื่องบิน อยู่นะครับ ยะลาครับใช่ป่ะถูกต้อง ยะลาครับเอา ตั๋วเครื่องบินให้พี่เขาหน่อย <laughs> ยะลาครับ แต่ยะลาเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วเมืองสวยจริงๆแต่ว่าก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องความไม่สงบถูกป่ะ นะครับมันบุกครับบุกยะลา ไม่ใช่นะฮะล้อเล่น มันบุกอยู่แล้วฮะเรื่องเหตุการณ์ความสงบนี่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นความเสียหายมากมายปีหนึ่งเราหมดทรัพยากรหมดเงินเนี่ยไปประมาณเป็นแสนล้านแล้วนะครับ เป็นแสนล้านแล้วผมกับโอ้เนี่ยนะฮะน้องผมเนี่ยก็สร้างโครงการที่เขาเรียกว่าจุดประกายขึ้นมา จุดประกายความคิด ที่จะ ไม่ให้น้องๆเนี่ยน้องๆที่อยู่ที่ท้องถิ่นเนี่ยคือเขาเรียกอะไรเขาเรียนจบแล้วเขาไม่อยากอยู่นะครับ เขาไม่อยากอยู่เขาวัตถุนิยมแล้วเขาอยากจะย้ายออกไปนอกจังหวัดเพราะจะได้เจริญเติบโตเนาะมีอะไรความเป็นอยู่ที่ดีมีอะไรที่ดีแต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่อยู่ที่ยะลาเนี่ยนะครับต้องบอกถ้าคนกลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายนี้เนี่ยไม่อยู่ที่ยะลาเนี่ย ยะลาจะกลายเป็นสามจังหวัดชายแดนจริงๆฮะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆภาครัฐต่างๆสร้างโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะยึดตรงนี้ไว้ยึดน้องๆให้ทำธุรกิจอยู่ที่ตรงนี้ไว้ก็คือเกิดโครงการ ที่เรียกว่าจุดประกายความคิดขึ้นมานะครับผมก็ตระเวนกับโอ้เนี่ยนะฮะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย แล้วก็ไปเบตงไปนราธิวาสไปอะไรเงี้ยนะครับ ทุกวันนี้ก็โดนหมายหัวอยู่ก็เลยกลับมาอยู่ที่กรุงเทพก่อนนะอันตรายมาก ล้อเล่นนะแล้วก็เกิดโครงการมากมายครับช่วยเด็กที่พ่อแม่เสียชีวิตในสามจังหวัดชายแดนก็เรียกกลุ่มลูกเหลียงนะครับเป็นเขาเรียกเด็กยะลาโครงการที่เด็กยะลาเด็กกำพร้านะครับใครมีโอกาสช่วยสนับสนุนโครงการพวกนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ Facebook search คำนี้ก็เจอครับนะครับไอ้น้องๆที่เขาใส่พวกนี้วันนี้โชคดีมากนะครับที่น้องสองคนนี้นะครับเป็นตัวแทนมาจากยะลานะฮะ มาใส่ <laughs> เสื้อยะลาให้ดูด้วยนะครับเนี่ยฮะประมาณนี้ฮะก็นี่เป็นนางแบบนี่ที่เต้นส้มตำเมื่อกี้นะฮะคนนี้ เต้นส้มตำเมื่อกี้น้องเป้ยเน็ตไอดอลเลยครับเขาก็ จิตอาสานะครับมาช่วยแล้วก็ใส่เสื้อเด็กยะลาถ้าใครอยากจะช่วยน้องๆพวกนี้ไม่ใช่น้องพวกนี้นะฮะน้องๆพวกนี้ <laughs> เขาอยู่ที่ยะลานะฮะอยู่ที่ยะลาเนี่ยเด็กกำพร้าเนี่ยก็เขามีเสื้อขายอยู่นะครับมีเสื้อขายอยู่ยังไงก็ลองติดต่อน้องเขาได้แต่ไม่ได้ขายตรงนี้นะฮะไปคุยกับน้องเขาเองนะขอเบอร์ขออะไรก็ขอไปเองแล้วแต่ผมไม่ยุ่งด้วยนะครับโอเคครับ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะโลกเราสมัยนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาซื้อกันเฉพาะปัจจัยแห่งการซื้อของนะ มันซื้อเฉพาะประหยัดเวลาไหม กำไรปะ มันเกี่ยวข้องกับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ทางด้านเพศของฉันดีขึ้นไหมหรือความเป็นตัวตนด้านเพศของฉันดีขึ้นหรือเปล่า นะครับแต่สมัยนี้ไม่ได้มีแค่นี้ประหยัดเวลาเรารู้อยู่แล้วซื้อของมันต้องประหยัดเวลาอยู่แล้ว นะครับซื้อของทำให้เรื่องของเงิน ดีขึ้นไหมเรื่องของทางเพศเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศศึกษานะเพศสัมพันธ์อะไรไม่เกี่ยวนะครับคือซื้อของแล้วมันระบุมันสามารถบ่งบอกความเป็นเพศของตัวเองได้หรือเปล่า เรามีหรือเปล่านะครับเขาเรียก genetic นะฮะประมาณนั้นตัวนี้ นะแล้วก็ ที่สำคัญที่เขาเรียก salvation salvation หมายความว่าอะไรครับ salvation ก็คือ คุณรู้จักแบ่งปันกลับคืนให้กับสังคมหรือเปล่า นะครับโลกนี้ยังเขาเรียกอะไรเขาสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวนะเขาสร้างโปรแกรมมาเป็นเรื่องเป็นราว salvation ของการแบ่งปัน จริงๆบ้านเรามันก็คือพุทธศาสนาแหละพูดตรงๆนะครับก็คือทำบุญทำทานเราทำมานานแล้วแต่ของเขาเนี่ยเอาการทำบุญมารวมกับธุรกิจแล้วทำให้ธุรกิจดีขึ้น มันก็ จะบอกว่ามันก็เก่งมันก็เก่งแต่ว่ามันก็เขาเรียกอะไรเราทำอยู่แล้วแหละแค่บวกแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ต่างชาติก็ทำธุรกิจเนี่ยนะครับวิดีโอที่ช่วยปิดไฟได้ไหม เวลาต่างชาติเนี่ยเขาทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาทำทานเขาทำบุญนะแล้วเขาเอามาทำเป็นธุรกิจได้ ผู้ชายคนนี้เนี่ย ไปที่อาร์เจนตินา
What if I started shoe company?
เนาะ
And every time I sold a pair of shoes, I gave a pair away.
เห็น เด็ก ไม่มีรองเท้า นะ ไม่มีรองเท้าใส่
And that way, if as long as I continue selling shoes, these things have shoes the rest of my life.
เขาก็เลย คิดมาว่าเขาก็ไม่มี ตังค์หรอกพูดตรงๆ เขาก็เลยคิดว่าเอางี้แล้วกันทุกคู่ที่เขาขายเนี่ยที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยรองเท้าเขาที่ผลิตมาแรกๆเนี่ยไม่ได้ดูดีไม่ได้ดูอะไรเลยนะฮะเป็นรองเท้าพื้นเมืองที่อาร์เจนตินามีอยู่นั่นแหละ แล้วเขาก็เอามาขายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น10 ปีแล้วนะครับ แต่เมืองไทยไม่มีแบบนี้นะยังไม่มีเลยนะครับ ทุกคู่ที่เขาขายเนี่ยจะมี1คู่ที่มอบให้กับเด็ก เขาไม่ได้เอากำไรมากนะ เขาขอแค่เนี้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น10 ปีแล้วรองเท้านี้ยี่ห้อทอม ปัจจุบันนี้ยี่ห้อนี้ดังมากนะครับขายเดอะมอลล์โคราชก็มีนะ รองเท้าธรรมดาแบบนี้คู่ละ 2,000 3,000 4,000 บาทแต่คนยินดีที่จะซื้อเพราะว่า เขา salvation นะ แล้วดูวิธีการเล่าเรื่องนะครับตั้งแต่เราเรียนมาเรารู้แล้ว ใช่ไหม สร้างจิตจดจำกำหนดคุณค่าสรรหาเรื่องเล่า เข้าถึงชุมชนใช่หมดและเขาเป็นคนดีด้วยครับ นี่คือ SME 4.0 ของแท้ นี่คือ SME 4.0 ของแท้ครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันว่าเขาทำให้เกิด เรียก social giving ได้ยังไง ก็คือการแบ่งปันทางสังคมได้ยังไงนะครับ คนไทยก็พยายามผลิต พยายามทำสื่อพวกนี้อยู่นะครับ อย่างเช่นก็ออกมาทำเป็นรณรงค์นะครับทำเป็นรณรงค์สังคมหัวแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็รณรงค์ให้คนใส่หมวกกันน็อกนะครับใส่หมวกกันน็อก บางอันก็รณรงค์ให้ ไม่มีการเหยียดเพศ
คุณเอกพรเมื่อก่อนซนมาก
นะครับ อันนี้ไม่ได้มีการเหยียดเพศนะครับ ดูเขาทำไง
เป็นหัวโจก ชอบแกล้งเพื่อน คนที่เขาแกล้งแล้วสนุกที่สุด คือวิทยา เพราะวิทยาไม่เหมือนคนอื่น
มึงอะเป็นผู้หญิงไม่ได้หรอก
เอกพรไม่รู้ว่าประโยคนั้น จะเปลี่ยนวิทยาได้จริงๆ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของงานครับ
เขาจำฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ
ก็โอเคนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เป็นตัวเองให้ดีกว่าเดิม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนูทรีมาสเตอร์
นี่ขายอาหารเสริมนะครับ ดูสิครับ ดูวิธีการเล่าเรื่องนี่ครับ บ้าไปแล้ว นั่งดู โอ้โห เฮ้ย เจ๋งว่ะ แต่โอเคก็เป็นตัวเองให้ดีกว่าเดิมไง เขาก็เอาคำมาเล่นเนาะ ประมาณนั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วิธีการนำเสนอพวกนี้เป็นวิธีการนำเสนอสมัยใหม่มาก เราอาจจะแค่จับประเด็นบางประเด็นนะครับ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเราพูดเรื่อง SME 4.0 นะ ผมต้องลงลึกนิดหน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ 4.0 ที่พูดถึงเนี่ย มันเน้นเรื่องของความต้องการ ไม่ใช่ความต้องการปกตินะครับ มันเป็นความต้องการที่รับการยกย่อง นะครับ ได้รับการยอมรับจากการรู้จักจากคนอื่น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ การใช้ของของเราเนี่ยที่เราขายอยู่เนี่ยได้รับการยอมรับจากคนอื่นไหม เสื้อที่พูดถึงเนี่ยใส่ไปแล้วเฮ้ยไม่รู้วะเนี่ยนี่ช่วยเด็กกำพร้าอยู่นะเว้ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยเด็กกำพร้าอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นไปอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนดีครับ โอเคครับ กุญแจครับมีอยู่5ดอก กุญแจมี5ดอก ใครจำได้บ้าง5ดอกนี้มีอะไรบ้างครับ ใครจำได้ครับ ยก คุณพี่ครับ โอเคครับพี่ อันนั้นก็ <laughs> พี่ตอบแต่ละอย่างนี้ผมแบบว่าแทบจะลงเวทีไปหอมแก้มพี่เลย <laughs> มันมีอยู่5ดอกพี่ ว่าไงครับ
สร้างจุดจดจำกำหนดคุณค่า
ครับ
สรรหาเรื่องเล่า เข้าถึงชุมชน ต้องเป็นคนดี
ใช่แล้วครับขอบคุณมากครับคุณพี่ตอบได้ครับเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ เด็กยะลาให้คุณพี่ หนึ่งตัวนะครับขอบคุณมากครับ หมดแล้วเหรออุ้ย <laughs> คุณพี่ครับคุณพี่ต้องเป็นคนดีนะครับผม <laughs> ต้องเป็นคนดีนะครับไม่เป็นไรนะพี่เนาะโอเคเอ้า ในเมื่อคุยกันเรื่อง SME 4.0 แล้วนะครับ 4.0 แล้ววันนี้เรามีตัวอย่าง SME มาให้พวกเราดูด้วย ขอใช้เวลา 15 นาทีเพื่อแนะนำ SME กลุ่มนี้นะครับเพื่อแนะนำ SME กลุ่มนี้ เดี๋ยวนะฮะ